จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> เรียกพี่นุ่นสิลูก พี่นุ่นขึ้นมาหาน้องนนท์ ย่าไม่ใช่อยู่ในสวนเหรอลูกไปดูสิ อ้าวไม่ไปแล้วจะเห็นย่าเหรอลูก หนูก็เข้าไปดูล่ะ ไม่งั้นก็ขึ้นมา มากินนมเปรี้ยวนี่มะ พี่นุ่นอยู่ไหน พี่นุ่นนี่นะลูกเนาะกระต่าย กระต่าย กระต่ายหลายตัวจริงๆเลย ไหนกระต่ายชี้ให้แม่ดูสิ ไหน โอ้เยอะแยะ เยอะแยะเลย น้องนนท์อย่าทำของแม่ขาดนะลูกนะ นนท์ครับ นนท์ นนท์ครับ นนท์หันมา นนท์ อิตานนท์ ไม่เอา ทำของแม่ขาด ไม่เอา แม่จะแปะ แน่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  นอน ทำของแม่ขาดนะ ไม่เอา เรียกพี่นุ่นหน่อยลูก พี่นุ่นขึ้นมากินช็อกโกแลตเร็ว น้องนนท์กินหมดแล้วนะนี่ช็อกโกแลตเห็นไหม ไหนกระต่าย ไหนกระต่ายชี้ให้แม่ดูหน่อยเร็วๆๆกระต่าย กระต่าย เสื้อใครนะลูก เอาไปเก็บให้พี่นุ่นไปลูกไปใส่ตะกร้าไว้นะ ไปลูกไป เอาไปใส่ตะกร้าให้พี่นุ่นนะลูกนะ เอาใส่ตะกร้าให้พี่นุ่นนะลูกนะ อยู่ไหนตะกร้าน่ะ เดินเดินเอาไปเก็บใส่ตะกร้าไปลูกไป เดินเดินเดิน อ้าว มาทำไมเนี่ย เอาไปใส่ตะกร้า เสื้อพี่นุ่นเดี๋ยวพี่นุ่นจะแปะ ไปลูกเอาไปเก็บให้พี่นุ่นไปลูกปะ เอาใส่ตะกร้านะแม่จะเอาไปซักนะ ไปลูกไป ก็ไปสิอยู่ในสวนนน หนูก็เดินไปหาย่าสิลูก อยากไปแล้วนั่งอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้ไปแหละ ไหนตะกร้านะเอาไปเก็บใส่ตะกร้าไป ไปลูกไปเอาเก็บใส่ตะกร้าไปเลยเสื้อพี่นุ่น เห็นไก่ไหม ไก่ ยิ้มรอหน่อย ยิ้มรอยิ้ม <laughs> ยิ้มรอหน่อยไหนตูดนะ หูน้องนนท์อยู่ไหนนะ หูเหรอเก่งไหนปาก ปากแล้วลูก ปากอยู่ไหนปาก <laughs> อุ้ย อาเขียวมา ไหนอาเขียวนะลูก จะเอะ ยิ้มรอนะ ยิ้มรอนะ ยิ้มรอไหนจูนะ ไหนจูนนนะ อยู่ไหนนะจูเล็กๆจูเล็กๆอยู่ไหนลูก ไม่เอา ยิ้มรอหน่อย เรียกแม่หน่อย แม่ เรียกย่าหน่อยนะ ย่า เรียกพ่อหน่อย พ่อ เรียกพี่ตุ๊กหน่อย เรียกพี่ตุ๊กตาหน่อย ตุ๊กตา กระต่าย ยิ้มมา เฮ้ยอย่าทิ้งของแม่สิ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวแปะเลยนี่ ทำไง ดีครับก่อน ดีครับ มาขึ้นมาหาแม่นี่มานุ่นมา อย่าทิ้งของแม่น้องนนท์เอามาให้แม่เดี๋ยวนี้เลย เอามาเลย คนอันนี้นั่น <laughs> อุ้ย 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 เอ้ย โยนมาให้แม่นี่ โยนมาให้แม่โยนมาให้แม่เลย โยนมาให้แม่ เนยยิ้มรอ บ๊ายบาย เรียกพี่นุ่นหน่อยลูก พี่นุ่น เก่ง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  เพื่อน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  ไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อย แน่ ตุ๊กตาผ้านอกไปนะตุ๊กตา